สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งานประหยัดอึดถึกทนใช้ง่ายดูแลสบายใช้กันได้ยาวๆแน่นอนนะครับคันนี้ Toyota Corolla Altis รถบ้านแท้นะครับไม่ใช่อดีตแท็กซี่เครื่อง 1,800 เกียร์ออโต้นะครับปี 2011 โฉมไมเนอร์เชนนะครับสีสวยเงางามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างแน่นๆนะครับคันนี้ไม่เคยชนเลยนะครับไม่เคยชนสภาพสวย1ใน100นะครับไมล์ประมาณ 230,000 กิโลเมตรนะครับรถพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบพร้อมโอนเหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานประหยัดอึดถึกทนตัวนี้ติดแก๊ส LPG ของ Energy Reform นะครับเฉพาะระบบแก๊สก็ 2 ถึง 30,000 แล้วนะครับคันนี้ 159,000 บาทนะครับผ่อน 3,000 กลางๆนะครับ ผ่อนได้ 6 ปีนะครับเครดิตดีออกรถ0บาทนะครับรถสวยแจ่มๆเลยนะครับไม่เคยชนนะครับภายในสวยระบบไฟฟ้านะครับ Central Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับคันนี้สวยมากๆนะครับเหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานแบบประหยัดนะครับนี่เลยครับใช้ง่ายดูแลสบายจะผ่อนก็ชิลจะสดก็ดีเติมน้ำมันไม่แรงไม่แพงติดแก๊ส LPG นะครับเป็นระบบของ Energy Reform ราคา 2-3 หมื่นเลยนะครับสำหรับระบบแก๊สนะครับฉะนั้นใครที่สนใจและกำลังหานะครับบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับจะสดจะผ่อนจัดไปครับเครดิตดีออกรถ0บาทเหลือเงิน 50,000 ก็จัดให้ได้นะครับใครเข้าใจสนใจหารถใช้งานนะครับ ภายในสวยภายนอกงามนะครับคันนี้เป็นโฉม Minor Change นะครับเป็นเครื่อง Dual VVTi นะครับติดแก๊ส LPG มาเรียบร้อยแจ้งลงเล่มครบสมบูรณ์สวยๆเกรด A ประวัติใสๆไม่เคยชนสีสวยภายในงามภายนอกงามนะครับไมล์แท้นะครับขนาดติด LPG ก็ยังแค่ 230,000 กิโลเมตรนะครับไม่มีกอไม่มีหมกนะครับรถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนจัดส่งทั่วไทยนะครับใช้ง่ายดูแลสบายประหยัดมากๆนะครับใครที่เน้นใช้รถบ่อยๆใช้รถขับทุกวันคันนี้เลยครับไม่ต้องไปถึงรถไฟฟ้านะครับซื้อราคาเบาๆ ผ่อนไม่แพงดูแลก็ง่ายครับอะไหล่เยอะอะไรเยอะมากๆนะครับสำหรับอันติสไปอู่ไหนถ้าซ่อมอันติสไม่ได้นะครับต้องปิดอู่นั้นเลยนะครับก็และก็ยังมีอู่เฉพาะสำหรับอันติสอีกนะครับก็ลองชมเช็คพิจารณานะครับประหยัดเลยนะครับซื้อก็ไม่แพงผ่อนก็ชิวๆ ถึงเวลาที่เราจะต้องดูแลก็ดูแลไม่แพงเพราะอะไรเยอะมากครับไม่ต้องกังวลเลยครับใช้กันง่ายๆประหยัดตั้งแต่ตอนนี้นะครับไม่ต้องไปซื้อหลายหลายแสนซื้อแค่ 159,000 บาทนะครับผ่อน 3,500 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีเครดิตดีออกรถ0บาทจะเหลือเงิน 50,000 ก็จะจัดให้นะครับสำหรับคนเครดิตนะครับ เอารถไปใช้งานได้เลยครับรถสวยรถเดิมสภาพงามนะครับสีสวยเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ไฟใสช่วงล่างไม่ดังแน่นอนนะครับเราคัดเราเช็คเรียบร้อยที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจชอบไม่ชอบใช่ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของสมาชิกครับสำหรับผมคัดเช็คนำเสนอบริการจัดส่งบริการจัดไฟแนนซ์รับรองว่าสวยจริงๆนะครับสำหรับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับรีบพิจารณารีบตัดสินใจกับรถดีๆสภาพงามนะครับชุดแต่งสวยมากๆนะครับคันนี้สวยจริงอยากให้สมาชิกนำไปใช้งานนะครับประหยัดได้เลยนะครับไม่ต้องซื้อแพงนะครับก็ลองคำนวณตรวจสอบดูนะครับว่าท่านชอบและพร้อมหรือไม่ถ้าเน้นใช้งานนะครับผมกล้าบอกเลยว่าอันติสนี่แหละครับที่สุดแล้ว วิ่งก็ไม่เยอะดูแลมาก็ดีครับ